อากาศดีๆลมเย็นๆพัดปลิวโบก สุขกว่าสิ่งใดในโลกเมื่อได้มาเที่ยวบ้านฉัน สตูลมีดีเราเที่ยวกันได้ทุกวัน สตูลวันเดอร์แลนด์ดินแดนมหัศจรรย์ ไปเที่ยวตันหยงโป ไปดูสลังมังกร เมื่อทะเลแหวกเป็นสันดอนสลังมังกรช่างอัศจรรย์ ไปต่อล่องแก่งวังสายทองชมธรรมชาติที่เสกสรร สายทานที่ไหลอยู่ทุกวัน จากภูผาสู่ทะเล สตูลวันเดอร์แลนด์ดินแดนมหัศจรรย์
ครับในการบริหารจัดการวัคซีนแล้วจริงๆก็ตามตามนโยบายของรัฐบาลนะครับแล้วก็ของกระทรวงสาธารณสุขวัคซีนเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งนะที่จะมาช่วยแก้ปัญหาในเรื่องโควิดนะครับ ทีนี้ในส่วนของ จังหวัดสตูลเนี่ยฮะเรามีหลีเป๊ะนะครับทีนี้หลีเป๊ะก็เป็นที่ที่ท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวมาร่วมปีนึงก็เป็นล้านคนนะครับประชากรที่มีอยู่ก็ไม่ไม่ได้เยอะมากนะฮะก็ มี อยู่ราว สองพัน คนนะครับเพราะตรงนี้เราเราคิดว่าถ้าเราสามารถให้วัคซีนครบทุกคนได้แล้วเปิดการท่องเที่ยวได้ แล้วต่อไปก็ นักท่องเที่ยวก็สามารถมาท่องเที่ยวได้แล้วยิ่งต่อไปคนไทยได้รับวัคซีน เพิ่มมากขึ้นหรือชาวต่างชาติได้วัคซีนแล้วก็สามารถมาที่หลีเป๊ะได้อย่างสบายใจแล้วก็การท่องเที่ยวต่างๆก็ได้กลับมาเหมือนเมื่อก่อนครับ
ส่วนหนึ่งเป็นการป้องกันด้วยนะคะ แล้วก็เราอยากเปิดการท่องเที่ยวของหลีเป๊ะให้เต็มรูปแบบอะค่ะ
ค่ะ แล้วดีใจไหมคะที่ได้มาฉีดวันนี้ค่ะอันนี้วันนี้เป็นการฉีดวัคซีนเข็มที่เท่าไหร่นะคะ
ดีใจมาก
เข็มแรกครับผม
เข็มแรกแล้วรู้สึกยังไงจ๊ะน่าฉีดวัคซีน
ไม่ ปกติสบายๆครับผม
อ่ากลัวไหม
ไม่กลัว
อยากฉีดวัคซีนไหม
อยากฉีดเพราะว่าเราอยากจะเปิด ร้านเวลาลูกค้าเข้ามาเราจะได้ ไม่ค่อยเสี่ยงเท่าไหร่
ดินแดนมหัศจรรย์ ท่องเที่ยวเรื่อยไปในทะเลงามอันดามัน มีเกาะในฝันมากมายให้ท่านได้ชมหาดทรายขาวๆที่นุ่มเนียนละมุน
วันนี้เราเป็นการให้บริการวัคซีน โควิด สิบเก้า นะครับ เป็นการให้เข็มที่สองนะครับ ตั้งแต่เมื่อวานและวันนี้แล้ว ซึ่งเป้าหมายของเราก็ เก็บจากรอบแรก เจ็ดร้อยยี่สิบ คนนะครับ ก็วันนี้ก็นัดมาเมื่อวานฉีดไปแล้วประมาณ สี่ร้อย กว่าคนนะครับ ที่เหลือก็จะฉีดวันนี้ เป็นการสร้างความมั่นใจให้กับพี่น้อง ชาวเกาะนะครับ ซึ่งเป็นชาวเลอุรักละโวย แล้วก็ผู้ประกอบการนะครับ เกี่ยวกับการท่องเที่ยวเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจนะของชาวหลีเป๊ะ แล้วก็ของประเทศไทยส่วนหนึ่งนะครับ ก็เป็นการร่วมแรงร่วมใจเนี่ยสร้างพลังสามัคคี สู้กับโรคโควิดครั้งนี้นะครับ เพื่อที่จะก้าวผ่านไปด้วยกัน ก็ขอให้ ชาวหลีเป๊ะทุกคนนะครับ สู้ๆนะครับ ชาวสตูลสู้ๆและประเทศไทยสู้ๆนะครับ
อาณาญาเกาะหลีเป๊ะพร้อม เราฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า แล้ว วีวัคซีน วีวิกตอรี่